สวัสดีครับ มาเด้อครับ มื้อนี้ก็สิพามาหาเลาะใส่เบ็ดคือเก่านะครับ
ค่ะ กะพิกัดกะแถวบ้านยางเตี้ยคือเก่าเนาะค่ะ กะฝากติดตามช่อง benzอีสานบ้านนาชาแนลไว้แหน่เด้อค่ะ พาพี่น้องหาอยู่หากินตามวิถีอีสานพื้นบ้านจ้า กะถ้าลุ้นกันเลยว่าสิหมานปลาน้อยปลาใหญ่เนาะค่ะ ไปกันเลยจ้า เริ่มปักเบ็ดแล้วจ้า ประมาณ 5 โมงครึ่งเนาะอ้ายเนาะ ปักเบ็ด กะถ้าลุ้นไปนำกันเด้อค่ะ ว่าสิหมานปลาน้อยปลาใหญ่ สิหมานปลาหยังแหน่เนาะค่ะ ซ่อยเป็นกำลังใจให้ benzอีสานบ้านนาชาแนลแหน่เด้อค่ะ กะแท้เพิ่นกะหญ้าสิหลายแหน่เนาะอ้ายเนาะ หญ้าก็สิรกแหน่เด้อจ้านี่ ก็สิย่างบุกป่าหญ้าใส่เอาเด้อค่ะ ดอกหญ้าอย่างงามเลยค่ะนะ บรรยากาศพระอาทิตย์กำลังจะตกดินจ้า ยามเบ็ดกลางคืนค่ะ หลังนี้คือเหยื่อขึ้นมาเนาะจ้ะ
ยุบๆ อยู่เนาะ
ถืกบ่ค่ะ ดึงหญ้าติล่ะจ้ะ ดึงหญ้าออกก่อนจ้า ปลาช่อนนาจ้า กำลังงามๆ เนาะค่ะ ถืกบ่จ้า โอ้ ดึงหญ้า อ้ายดึงหญ้า แนวตักอ้ายบ่เอามานำเนาะ ปลาดุก ปลาดุกจ้า ไซส์กำลังงามๆ เลยค่ะ เอ๊ะ แสงมันคือหลายแท้จ้ะ ค่ะ ลุ้นกันค่ะ
มันโกง เอ้า อยู่ อยู่เนาะ
อยู่ อยู่บ่จ้ะ ดึงหญ้าออกเลยค่ะ
เสียดายเนาะ บ่ได้เอาอันนั้นมาเนาะ
อ้ายบ่เอาแนวตักมาเว้ย ปลาดุกบ่อ้าย
บ่ฮู้ อ้ายก็บ่เห็น อ้ายก็เลยบ่หันจกปานใด
ดึงหญ้าติล่ะจ้ะ
โอ้ ปลาค่อเนาะ ปลาค่อ
โอ้ ไซส์งามแท้อ้าย
โอ้ เดี๋ยวก่อน อ้ายเอาเหยื่อออกก่อน
ไซส์ใหญ่เลยจ้า
อ้าว พี่น้องเบิ่ง
งามๆ เลยค่ะนั่น บ้านหลังนี้
เดี๋ยวอ้ายเบิ่งก่อน
คือของหญ้า ปลาช่อนจ้า หลังไหนไม่ถูกเราก็ทาเหยื่อไว้ถ้าลุ้นกันเนาะอ้ายเนาะ แม่นจ้า
หลังนี้คือยุบๆ เนาะ
จั่งใดอ้าย อยู่บ่
โอ้ย ดุ้ง ดุ้ง โอ้ย ใส่ต่ำปนเลย
ไซส์พอดี พองามจ้า เฮ้ย อ้าย คือดึงเข้าง่าไม้
โอ้ย
เป็นจั่งใดแน่จ้า โอ้ ไซส์งามเลยเนาะ
แม่น
ไซส์สวยๆ งามๆ เลยจ้า วางเลยค่ะ อ้าย หลังนี้ กอเขาคือเป็นจั่งซั้นเนาะค่ะ ถืกบ่จ้า ปลาหยังค่ะ ปลาช่อน ปลาช่อน โอ้ ไซส์งามเลยค่ะ ไซส์สวยๆเลยจ้า ยามเบ็ดรอบแรกในกันเนาะอ้ายเนาะ หลังใดบ่ถืกก็ถ่ายเหยื่อไว้เนาะค่ะ
โอ้
อ้าย หลังนี้ถืกอ้ายนี่ เห็นบ่จ้ะ ปลาช่อน ยกเลยบ่จ้ะ
แก่ๆ แก่ๆ ไปขึ้นมา
โอ้ ตัวกำลังงามๆเลยค่ะ นี่จ้ะ ไซส์สวยๆเลยค่ะ จ้า ยามกันต่อ หลังนี้เป็นจั่งใดแน่ อ้าว ถืกจ้า ถืก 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 เกาะหญ้าเลยจ้า ปลาช่อน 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 ตัวกำลังงามๆเลยค่ะ นี่ตีงจ้ะพี่น้อง ถืกบ่จ้า ว้าว ถูกจ้า ของผักตบชวา ของผักหยังวะ ของหญ้า ของหญ้า โอ้ ไซส์สวยๆ งามๆเลยค่ะ นี่จ้า อีกแต้มหนึ่ง สวยๆเลยจ้า เห็นบ่คะ โอ้ ปลาช่อน โอ้ งามๆเลยค่ะ มื้อนี้ยามซอยอ้ายเด้อค่ะ อ้ายลาวถ่ายเหยื่อ งามเนาะอ้ายเนาะ
แม่น
จ้า อิหยังอ้าย อู้ อิหยังละอ้าย คือบ่เอาแนวมาตัก ใส่โลเลยบ่อ้ายนี่ ถึงบ่จ้ะ น้องว่าใส่โลเด้นี่ ตักซ้อนขึ้นมาเลยจ้ะนะ มันของตินะ มันใส่ครึ่งโล
โอ้ย
ใส่ใหญ่เด้นี่
คักน้องเอ้ย
อู้
เป็นน้อง อย่าคบ อย่าคบลูก
คือใหญ่แท้อ้าย เดี๋ยวเด้อค่ะ อู้ ตัวยังไงเลยค่ะ หลังนี้เป็นจั่งใดเนี่ยค่ะ
พี่น้อง
ปลาหยังล่ะอ้าย
จะเป็นปลาค่อนะ
คือมีแต่มัน เพิ่นกินเพิ่นมาเกี่ยวกอหญ้าบ่
แม่น
เอาหญ้าออกให้ท่านผู้ชมเบิ่งแหน่จ้ะ
ใส่เบ็ดมื้อนี้ก็ใส่ม่วนๆ เลยครับพี่น้อง ใส่นำหนทางคือเก่า
ฝากติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ช่อง benzอีสานบ้านนาชาแนลแหน่เด้อค่ะ ใส่สวยๆ เลยจ้า เดี๋ยวให้น้อง อู้ คันกงเลยจ้ะ อ้ายเอาแมงตักบ่ หรืออ้ายดึงหญ้าเอา ดึงหญ้าก่อนเนาะ
ไปต้องดึงหญ้าก่อน
ดึงหญ้าก่อน ดึงหญ้าขึ้นมาก่อนจ้ะ อู้ ใส่งามคักอ้าย อู้ อู้
เป็นของเฮาเลยเนาะ ได้เข้าแยงนะ
น้องได้ยินเสียงมันบ้วน ตุ่มตามตุ่มตาม น้องว่ามันถืกบ่น้อ ใส่เบิ่งจ้ะ
อุ้ย น้อง อู้ อ้วนตับเลยเนาะ
อ้วนมากเลยจ้า น้องนี่นี่ อู้ คือหกคักแท้จ้ะ หกคักเนาะอ้ายเนาะ เพิ่นพันกอข้าวบ่จ๊ะ พันหญ้า
บ่ไหวเด้ เฮาบ่เฮ็ดค่อยๆ เจ้าของนาเพิ่นเห็นเฮ็ดข้าวเพิ่นหลายเพิ่นก็สิจ่มเด้
ไห้ น้องบ่เห็นตัวปลาเลย โอ้ ใส่งามอีกแล้วค่ะ อ้วนๆ เลยจ้ะ จ้า ยามกันต่อเนาะ โอ้ย เป็นหยังอ้าย อยู่อยู่บ่จ้ะ
แม่น ถอยปากก่อน
หญ้าก็หกๆ เนาะอ้ายเนาะ
แม่น กะที่นี่หญ้าหกอยู่ดีเนาะ งามพี่น้อง
เออ อ้วนอีกแล้วจ้า อ้วนตับอีกแล้วค่ะ อู้ พี่น้องเห็นบ่จ้า หลังกงเลยค่ะ เบิ่งก่อนเด้อค่ะ หึ ไปทางไหนน้อ อยู่บ่น้อ อยู่ อยู่อ้าย นี่ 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 ตัวสวยๆ เลยจ้ะนะ อยู่ในใต้น้ำนั่นค่ะ ตัวงามๆ เลย ตัวมันเพิ่นของ อ้ายต้องดึงหญ้าก่อน
จั่งซี้ก็ตามเฮาเลยเนาะ
โอ้ ใส่งามๆ อีกแล้วจ้า เป็นจั่งใดเนี่ยค่ะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย ของหญ้าตัวอ้ายนะ
โอ้ หลุดซ้ำน้องเอ้ย
เห็นบ่จ้าหลังนี้ โอ้ หลังนี้เป็นจั่งใด ดึงก่อน นี่จ้า นั่นเด้อ้าย นี่ นี่ นี่
ยก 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 ยก
ปลอดภัยไว้ก่อน
แม่น
ตัวใหญ่ตัวเล็ก ก็ต้องตัก นี่อ้ายหลังนี้คือกง
อยู่เนาะ
ตักเลยจ้า โอ้ ไซส์กำลังงามๆเลยจ้า นี่ค่ะ ไซส์สวยๆเลยจ้า ปลาช่อนจ้า โอ้ อ้วนตับเลยค่ะ อ้วนตับ อ้วนตับ งามๆเลยค่ะ เนี่ยจ้า หลังนี้
นี่เจ้าครับ
ปลา ปลาหยังจ้า
ปลาช่อนเหมือนเดิม โอ้ งามนะน้องเนาะ
ตัวงามๆเลยค่ะ จ้า ยามกันต่อจ้า โอ้ ถืกบ่อ้าย ปลาช่อนจ้า
อ้วนนะน้องเนาะ
ตัวอ้วนงามดีเนาะค่ะ
แม่น
อู้ หลังนี้กงเลยอ้าย นี่ ถืกบ่จ้า เบิ่งให้แหน่ ยังละอ้าย ของก็เขาจ้า
งู งูน้อง งู อ้ายบักหาน
งูหยังจ้ะ
บ่ฮู้ พูน
เดี๋ยวเด้อค่ะ นี่ หนูมีแนวเคาะอยู่ แป๊บหนึ่ง เคาะหัวเลยจ้ะ เคาะเลยนะ เคาะหัวเลยจ้ะ
บ่ได้ดอกปลาเนาะ
โอ้
นั่นดิ
นั่นเด้ปลา เพิ่นปล่อยแล้วตัวค่ะนั่น
แม่นบ่ล่ะน้อง
อ้ายลองเอาแนวเคลียร์เบิ่งติล่ะ หลังนี้คือกงอ้ายนี่ เบิ่ง เบิ่ง
โอ้ น้ำหลายคักคือกันนะน้องเนาะ โอ้
อีหยังจ้ะ
ปลาไหลตัวน้อง โอ้ น้อง
โอ้
โอ้
ตัวยังงามเลยค่ะ
นี่ เอาน้อง เอาเงี้ยมาใส่เอา
ขณะนี้เวลาตี 5 เนาะค่ะ ก็กู้เบ็ดกลับบ้าน จั่งใดแน่อ้าย
โอ้ ปลาดุก
ปลาดุก
ปลาดุกนา
ใส่งามๆเลยเนาะอ้ายเนาะ ไปค่ะ ยามเบ็ดกลับบ้านกันจ้า
โอ้ น้องปลาดุก ปลาดุกเนาะ
มันคาต้นเขาบ่อ้ายนะ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ใจเย็น ใจเย็น โอ้ งามเลยนะน้องเนาะ
โอ้ ไซส์กำลังสวยๆเลยค่ะ ปลาดุกนา อากาศตอนเช้าๆ กู้เบ็ดเสร็จเตรียมตัวกลับบ้านกันนะคะ เป็นยังไงบ้างแม่ สมกับที่เราไปขุดเหยื่อในป่าไหม เป็นยังไงบ้าง
เบิ่ง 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 รอบเลย ไอ้รอบสุดท้ายนี่ รอบเดียวนี่
สมกับที่เราไปขุดเหยื่อเลยเนาะแม่เนาะ
ถูกใจมาก
อุ้ย มีแต่ไซส์สวยๆเลยแม่
ปลาเยอะไหม
สวยมาก ทำไมได้เยอะจังวันนี้ อู้ย ปลาช่อนมีแต่ไซส์สวยๆเลยค่ะทุกคน
อู้ นี่แม่ ตัวนี้แม่ ไซส์งาม นี่ นี่ นี่
ว้าย โชว์หน่อยแม่ โชว์หน่อย
สมชื่อคนเขามักปลาค่อนะ
เออ
ชอบไหมแบบนี้ ชอบใช่ไหม
สรุปเนาะครับเนาะ ยอดได้ยอดหมานครับ ของคืนนี้ครับ
โอ้ย ได้หลายเนาะจ้า
เก่าแล้วครับ
ก็ฝากติดตามช่อง benzอีสานบ้านนาชาแนลไว้ในเด้อค่ะ พาพี่น้องหาอยู่หากินตามวิถีอีสานพื้นบ้านค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกๆคอมเมนต์ ทุกๆกำลังใจที่มีให้กันและกันเสมอมา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ